มาอีกแล้วค่ะทุกคน
วันนี้
แม่คิมมี่ทำแกงส้มผักรวมกุ้งสด
อร่อย
กลมกล่อมมากเลย
ขั้นตอนแรก
แม่คิมมี่ก็จะตำพริกแห้งกับเกลือ
พอละเอียดแล้ว
ก็ใส่กระชายกับหัวหอม
ตามด้วยกะปิ
แล้วตำให้ละเอียดอีกรอบ พอละเอียดดีแล้ว ก็ใส่เนื้อปลากระป๋องลงไป ตำยั่วๆให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ไปแกงกันได้เลย แม่คิมมี่ก็จะต้มน้ำให้เดือด แล้วใส่พริกแกงลงไป ปรุงรสด้วยมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว และน้ำปลา แล้วใส่ผักที่เราเตรียมไว้ ในคลิปก็จะมีมะละกอห่าม ดอกกะหล่ำ หัวไชเท้า และถั่วฝักยาว ที่จริงมันไม่ใช่ถั่วฝักยาวนะ เพราะแม่คิมมี่ก็หั่นให้มันสั้นแล้ว พอผักสุกแล้ว ก็เติมกุ้งสดลงไป เพียงเท่านี้ แกงส้มผักรวมกุ้งสดของเรา ก็เสร็จพร้อมรับประทานแล้วค่ะ ใครชอบคลิปนี้ ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่กับหนูด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ